ไปทุกคนพาไปอยู่ไหนเกินหมา เขาไม่ได้เรียกว่าหมามันเกินหมา นิ้วชี้เอานิ้วชี้ลูกนิ้วชี้ชี้ชี้
เห็นไหมมันรู้ไหมมันทางลงหมดเลย
รู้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 หนู
มันสู้เหรอน่ะ
สู้ครับสู้ครับ มือจะแหกหรือเปล่า พี่โยจัดให้นะ
แต่ไอ้พวกนี้มันตื่นเต้น
ตื่นเต้นตลอดอ่ะฮะพี่
ไอ้กี้กับไอ้บ้อมมานะ
ตื่นเต้นตลอดผมเห็นพี่เนี่ย
ดีแล้วที่มาคนเดียว
ตื่นเต้นตลอดไม่ต้องฟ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 ้อง
ฟ้อง
ฟ้อง
จะนำว่ามันอยู่ตรงไหน
ใจเย็นใจเย็นไปเดินนำให้พี่โยไปดูนะ เออนะบอกใหญ่บอกใหญ่โอเคโอเครู้แล้วรู้แล้ว ฮะรู้แล้วพี่โยพี่โรรู้แล้ว พี่โยพี่รู้แล้วทุกคนไป
ไปมันไม่นี่หรอก
มาหาพี่โย
ไป
มาทุกคนทุกคนหาพี่โยพี่คน
เรียกแท็กกี้บอกอยู่ตรงนั้น
มากี้มากี้มาอยู่ไหน กี้อยู่ไหนปะ ไปทุกคนทุกคนนี่ครับทุกคนทุกคนล่าเริงไปทุกคนพาไปอยู่ไหนเนี่ยมีหมาดีอย่างงี้ครับ นอกจากเฝ้าบ้านได้ช่วยดูแล
เอามา
เรื่องอื่นๆด้วยโดยเฉพาะเรื่องงูครับนะ
ที่น้ำทางก่อนแล้ว
นำทางกี้นำทางมันแน่นอนจริงๆเลยโอ้ยหมา มันเกินหมา เขาไม่ได้เรียกว่าหมามันเกินหมานี่บอกครับนี่ อยู่ไหนลูกอยู่ไหนทุกคนอยู่ไหนไหน ไหนมันอยู่ตรงไหนไหนพาพี่โยไปดูดิ
ไป
อยู่ไหนชี้ดิชี้ตรงไหน
เข้าไปไปเลยกี้
นะดู ดิเขาจะบอกรู้เรื่องไหมครับไหนกี้อยู่ไหน
นู้น มันเข้าไปนะก็คือว่ามันตรงนั้นแหละ
ตรงไหนตรงไหนชี้ชี้
ตรงหน้าเห็นไหม
นิ้วชี้โอ้ยโอ้ นิ้วชี้เอานิ้วชี้ลูกนิ้วชี้ชี้ชี้
เห็นไหมมันรู้ไหมมันทางลงหมดเลย
รู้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 หนูกี้เก่ง
เห็นไหมว่ามันติดบล็อกไฟเก่าไปไม่ได้
เก่งเห็นไหมครับบอกไฟไปไม่ได้
ไม่มีไฟไม่มีไฟ
นี่ครับ
อันนี้งูอะไรงูสิงหรืองูอะไร
สิงหางลายเหมือนทุกครั้งเลยทำไมงูสิงชอบเข้าที่นี่แปลก
เหรอ สงสัยจะถูกหวยเนี่ย
ขอสาธุจริงๆครับบอกคุณด้วย
ถูกครับ
แบ่งกันแบ่งกัน
อย่าหาเรื่อง
อย่าหาเรื่องอย่าหาเรื่องไหนฟ้องบอกพี่โยเทกี้มันอยู่ตรงไหนครับมันอยู่ตรงไหนครับ
เห็นไหมจะถ่ายไม่ได้เลย
มาบรรยายไทยทุกคนบรรยายไทย เป็นไงเป็นไงเป็นไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะจับ
นั่นเอาราวผ้าออกก็ได้ไม่ได้ตากผ้านะไม่แขวนไว้เฉยๆอันนั้นมันสู้เหรอน่ะ
สู้ครับสู้ครับ
คุณจะได้ไม่เกะกะหัว โอ้โหไอ้นี่ตื่นเต้นใหญ่
เสียงอะไรครับนี่ครับปัญหาคือติดบล็อกไฟครับด้วยความซวย
เขาบอกแล้วว่ามันติดบล็อกไฟไม่มีไฟไง
ใช้ว่าความซวยดีกว่า ก็คือมันเป็นบล็อกไฟที่เป็นตัวเชื่อมไฟเก่า
เออนั่นแหละ
แล้วไม่ได้ใช้
แล้วมันเหมือนว่ามันโชคร้ายมันเข้าไปติด
อะไรที่มันเป็นรูที่มันรอดได้มันคิดว่าตัวมันรอดได้หัวได้ครับพอถึงไปกลางตัวแล้วมันรอดไม่ได้ครับ
แล้วลูกสาวบอกว่าแม่แม่มาดูหน่อยหมามันเห่าผิดปกติ
เห็นไหมครับหมาเห่า
พวกนี้เห่าผิดปกติมีสองอย่าง
เห่าผิดปกติคือไงครับมีสองอย่างคือ
ตัวเงินตัวทองงู
งูเข้าบ้านครับ เห็นไหมเห็นฟ้องครับฟ้องอยู่ไหนลูกอยู่ไหนอยู่ไหนดูดิบอกพี่โย
ตื่นเต้น
บอกตื่นเต้นตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับบอกพี่โยเนี่ยบอกพี่โยอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ ดูใกล้ชิดใกล้ชิดบอกพี่โยครับ ตื่นเต้นทุกคนตื่นเต้นครับทุกคนตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นแล้วเร้าใจเข้าใจไหมครับ ทุกคนเป็นไงทุกคนเป็นไงไหนบอกเดี๋ยวพี่โยจัดการเองโอเคไหมทุกคนออกไปก่อนนะออกไปก่อนนะตูดสวยโอ้ ถ่ายครับผม สุดยอดครับนี่ นี่ครับ มือจะแหกหรือเปล่า โอ้โห โอ้โหครับ ครับ
ไม่ยากเพราะว่ามันไม่น่ามันติดบล็อกใช่ไหม
ติดบล็อกครับไปไม่ได้ครับ
มันเอาหัวออกมาไอ้พวกนี้ตะกุยกำแพงใหญ่เลยแล้วมันก็เลยเอาหัวกลับมาทางนี้อีก
เนี่ยครับมันติดบล็อกเนี่ยครับไปไม่ได้เดี๋ยวต้องช่วยมัน
หางมันน่าเกลียด
เดี๋ยวพี่โยหางมันน่าเกลียดนะเหมือนทุกครั้งป้าเหมือนทุกครั้งที่ผมมาจับให้ เดี๋ยวเรา เนี่ย
นั่นแหละ
เดี๋ยวผมขออนุญาตย้ายของนิดนึงนะ
โอ้ยเอาออกไปเถอะ
เอาออกเถอะนะออกเถอะ
ออกไปเถอะตรง
นี่ยังกับที่นอนมาเลยอ่ะ
ไอ้กี้ก็ที่นอนมันอ่ะเหมือน
จริงป่ะโอ้โหตายแล้วนอนตรงนี้เลย
แหล่งมันนั่นน่ะ
เดี๋ยวพี่โยจัดให้นะ
คนชายลูก
นี่ เดี๋ยวช่วยนะครับป้าครับอาจจะต้องป้ามีอะไรที่มันตัดได้ไหม อย่างเช่นครีมอะไรพวกนี้ครับ มีเครื่องมือบ้างไหมครับเพราะว่าต้องใช้เพราะว่าถ้ามีเครื่องมือตัดเนี่ยมันจะดีอย่างหนึ่งมันงูมันเจ็บน้อย
มีแต่ค้อนมีตะปูอะไรนั่นน่ะจะทำไงได้อ่ะ
โอ้โหตายแล้วตอกอย่างเดียวเพราะว่า
แล้วอันนี้ก็ตัดกิ่ง
เข้าใจไหมแต่คราวนี้มันจะทื่อเปล่า
ได้ไหม ทื่อก็ทื่อยอมสิ
ยอมนะโอเคนี่ครับอุปกรณ์ ฮิกกี้กี้ครับกี้ครับ โอ้โหยังไงครับนี่ครับเลี้ยงหมาหมาได้บอกครับ บอกทุกอย่าง มันน่ารักจริงๆเลยเดี๋ยวพี่โยเล่นด้วยนะครับเดี๋ยวพี่โยเล่นด้วยเดี๋ยวพี่โยช่วยพี่โยกันนะครับ ทุกคนนี่นั่งเนี่ยนั่งเฝ้าครับนั่งเฝ้า นั่งเฝ้ากินอย่างนี้เดี๋ยวพี่โยจัดการนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ครับงูเจ็บ โอกาสกัดสูงครับ โอ้ที่นอนเขาเห็นไหม <laughs> ที่นอนเขานี่เขานอนตรงนี้ที่นอนนี่ที่นอนเขาครับ นี่ เป็นไงลูกเป็นไงลูกเป็นไงช่วยพี่โยได้ไหมเดี๋ยวจับหางปุ๊บช่วยกันแน่นอนจริงๆเลยอ่ะเดี๋ยว
โอ้โห ไปช่วยให้มัน ระวังนะมัน
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นที่รักเดี๋ยว
ไม่ใส่ถุงมือเหรอ
ไม่ต้องครับไม่เป็นไรครับ ใจเย็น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 จะจูบปากกันอยู่แล้ว ไอ้ทับขาพี่โยตัวไม่ได้เล็ก
แต่ไปกินพวกทั้งนั้น
ไม่เป็นไรครับ
โอ้มันสู้เลยนะ
ใช่ครับ อันนี้เดี๋ยวเราต้องช่วย ทำการผ่าตัดครับคุณหมอทำการผ่าตัด คุณ
ให้มันพันมือด้วยเหรอ
พันต้องพันครับไม่พันไม่ได้
เนี่ยที่จะถุงมือ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเด็กๆทุกคนใจเย็นเดี๋ยวพี่โยจัดให้ครับ
คือถ้ามันจนมุมจริงๆมันสู้ไอ้นี่ได้ไหมมันสู้คนหรือเปล่า
สู้ครับกัดได้ครับแต่ไม่มีพิษ
สู้ฉันเอาไม้ไปแย่มันก็จิกเอาน่ะ
จิกครับจิกเลย
อย่า
เดี๋ยวนะใจเย็นนะ เดี๋ยวผมจะตัดครับ
อันนี้จับตรงหัวมันแล้วใช่ไหม
ยังเลยครับเอาผ้าอัดไว้เฉย
โอ้ หัวมันแลบลิ้นไหมนะ
แลบลิ้นครับแลบลิ้น
ไม่ใส่ถุงมือล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้า ไม่เป็นไรจ้า
แล้วจะจับหัวมันได้ไงทีนี้
ได้ครับได้อยู่
เฮ้ย
ไอ้นั่นไม่มีปัญหา เดี๋ยวเอาตรงนี้ให้ได้ก่อน ที่มันรอดเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำการผ่าตัดครับ
ถ้ารอด ลงมาพวกนี้มันคอยเลยนะ
คอยนะทุกคน
คอยแล้วทีนี้มันจะฟัดแบบ
คอยอยู่นะ ฟัดแบบเต็มที่เลยใช่ไหม
เลือดกระเด็นกระดอนนั่นน่ะ
วันนั้นมันแย่งกันคนเด็กคนละครึ่ง
ฉีกกันคนละครึ่งตัว ขนาดตัวเงินตัวทองนะมันยังกัดทั้งหัวกัดนี่คนละครึ่ง
โอ้ยผ่าตัด
อย่าง
ต้องทำการผ่าตัดครับไม่ไหว พี่โยมาช่วย โยมาช่วย
เขามาช่วยให้เฮงๆรวยๆนะจ๊ะ
ช่วยครับช่วย ถูกหวยทุกงวดครับ ดูเดี๋ยวกล่องที่เยอะแยะไม่ร้อย คิดเถอะ
บ้านเลขที่ฝั่งนี้161นะมันมีบ้านเลขที่
161นะ จัดไป เอาละออกแล้ว
161แล้วทางโน้น162 163
โอ้โห
ระวังนะ
หลุดมาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> ห้อยมาบน
มันสู้นะ
ไม่เป็นไรครับไม่ใช่ปัญหาสู้ครับสู้ครับ
คุณไม่ใส่ถุงมือ
ไม่เป็นไรครับ
คุณประมาทอ่ะ
ประมาทน่าดูเลยครับ
ระวังถ้าพวกนี้มันแย่งมันฟัดเลยนะ
แย่งฮะผมได้หัวแล้วครับ
จับหัวแล้ว
ผมได้หัวแล้วครับ
ถ้าจับตรงนั้นขาดก็จบเกม
เนี่ยจบเกมครับกำลังจะจบเกมครับผมใจเย็นนิดนึงครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังเปิดครับโอ้ยสงสารหนังเดี๋ยวต้องไปใส่ ใจเย็นทุกคนใจเย็นเดี๋ยวได้กินทุกคนนะครับเข้าใจไหม
มันอยากกัด
เดี๋ยวทุกคนได้กินยังไม่สุกครับใจเย็นครับผม โอ้ยเดี๋ยว มันแน่นครับ
มันเหล็กก็สงสัยมันไปสุดชีวิตนะ
ใช่ครับพยายามเพราะพวกนี้อะไรเป็นรูมันไปครับแต่มันคิดว่ามันไม่รู้ว่า มันติดไม่ติด เดี๋ยวช่วยครับ เรียบร้อยครับทุกคน
เรียบร้อยแล้วเหรอ
เดี๋ยวทุกคนหลบไปครับ ทุกคนอย่าไปทำเขานะครับเขาบาดเจ็บแล้ว ยังหาไม่เจอครับให้แอบเราแอบครับเราแอบครับเราแอบแล้วเราไปครับ
มันให้จับไหม
เขาไม่เห็นงูครับ เราไปครับไม่เห็นงูครับ
อ๋อโอ้ยระวังมัน
แอบครับเราแอบไม่เห็นงูไปไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอหางูไม่เจอดูเนี่ยมันงงไอ้งูไปไหนไอ้งูไปไหนอะเขาหางูไม่เจอ
มันบอกมีผมจะมาหาหมาจะมา
หางูไม่เจอหมามันหางูไม่เจอตอนเนี้ย
หมาแต่ว่าหมามันไม่ได้สนใจนะ
ไหนเอางูหายเอ้าเฮ้ยเมื่อกี้อยู่พี่ยงงูหาย งูไปไหนอะ
มันระวังมันจะแย่งกัน
เฮ้ย
เหมือนจากโลกนี้
เลย
แล้วจะเอาใส่ถุงได้ยังไงอ่ะมันไม่ยอมจะไม่จับนะ
ทุกคน ไม่เป็นไรเนี่ย
แต่ว่าสิถ่ายรูปไปเขาประกาศถ่ายเนาะ
ถ่ายไหม อ้าวใครจะถ่ายรูปก็ถ่าย
หยิบถุงไม่ได้
เอาเท้าเขี่ยเอง
ทุ กคนจะล่อผมเดี๋ยว หนีไงได้แล้ว <laughs> ไม่ได้ทุกคนไม่ได้เดี๋ยวพี่โยใส่กัน เรียบร้อยแล้วแหมไม่ทัน พี่โยไวกว่าเว้ย
แล้วหาอะไรผูกหรือยังมีอะไรไหม
ยังเลยครับเดี๋ยวเชือกผูก ขำหน้ามันตลกดีมันหางูไม่เจอผมกอด
มันหางูไม่เจอ
งูอย่างเงี้ย <laughs> ง่าหมา
มันตลกนะ
จะไปกัดงูเหรอฮะจะไปกัดงูเหรอ
แหม เขาบอกอยู่ไหนมันรีบวิ่งเลยนะ
ฟ้องเลยเนี่ยสุดยอดเลย งูสิงเข้าทุกรอบเลย แล้วเข้าตรงนั้นตลอด
หาเชือกผูกก่อน
ได้
ถ้ามันได้กินมันบ่หนีไปใส่
ทุกคน เดี๋ยวหาเชือกก่อนนะ พี่หาเชือกก่อน
อุ้ย ไฟปะคะ
อะไรนะครับ
อุ้ยที่มันลืมไฟ
ไม่ฮะ
ไฟที่ส่องอยู่ตรง
ไป
อ๋อใช่ผมลืมเก็บ <laughs> ไม่เป็นไรครับเขายังงงอยู่เลยเขายังงง
มาดีแล้วนะ
จุกแมวเอ้ย
นี่เชือกอยู่นี่
นี่ครับเป็นกล่องอย่างนี้ครับ เราตัดฉีกไม่น่าเชื่อนะครับมันไปติด
โอ้ยกี้มันคิดว่าเรียกมันมาดูงูมันวิ่งเลย นี่เชือก
ไหนครับโอเคครับเดี๋ยวผมเก็บนี่ไง โอเค ทุกคนยังหางูไม่เจอเลยงง โอ้ยงูหาย <laughs> งง เฮ้ยงูมันหายว่ะงู
เอาเชือกยัง
เดี๋ยวผมผูก งูมันหายไปไหนอะ
มันรู้แต่มันแบบ
อันนั้นนะ
ไอ้นี่ที่จะตามหมากินข้าวไม่มีทางเดี๋ยวต้องให้เขาออกนอกบ้านถึงจะไปไม่ได้ ไม่มีทาง
นี่ตามมากินข้าวอีก งูไปไหนอะโอ้เมื่อกี้ผมกอดเขายังไม่เห็นเลยผมกอดติดกับตัวมาเขาเห็นที่ไหนแล้วเขายังไม่เห็นเลย
เอาแล้วใช่ไหมไฟอ่ะกล้องอ่ะ
เรียบร้อยครับผม
ไป
ดีไอ้ที่ไปนะ
ไปแล้วครับโอเคครับเรียบร้อยทุกคนลาก่อนทุกคนลาก่อนจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บก่อนน่ารัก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 หมาน่ารักมากดีมากมาหาพี่โยมา
บอมเรียกเขาเรียกเขาบอมมานะ
บอมบอมมาบอมมาพี่โยมา
มาบอกมาไกลแค่
บอมบอกใกล้บอมบอกใกล้นะ มีแต่ทางเนี้ย
ระวังไอ้กี้มันจะมาขโมยเนี่ยมัน
ไม่ได้
ไอ้บอกมันไม่เหมือนไอ้กี้เด้อไอ้บอก
บ๊ายบายครับทุกคน
ไม่อย่างนั้นเด็กหมามันจะไม่ได้
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเดี๋ยวมากับหมานี่ไม่ได้เลยครับนิดนึงก็ไม่ยอมอีกป่วนเลยดีมากครับดีมากลูกดีมาก นี่ขโมยยังขโมยไม่ได้กินครับเฮ้ยไม่ได้นะไม่ได้นะ
มาเดี๋ยวหมา พอแล้วไปออกมา
ดูความพยายามมัน <laughs> มันห่วงบ้านจริง
แพ้ไปทำไม
ไปแล้วครับบ๊ายบาย